ดูฝักอ่อนๆทั้งนั้นเลยอะ ดูวิวข้างนอก สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศตุรกีนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายไว้ตั้งแต่คืนวันที่ 15 มิถุนาที่ผ่านมานะคะทุกคน เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาวนะคะ สามีก็คือหยุดงาน 10 วันเลยนะคะทุกคน เราก็จะไป holiday กันที่bodrum มูลานะคะทุกคนค่ะ ซึ่งอิงสามีแล้วก็น้องสาวนะคะ จะล่วงหน้าไปก่อนค่ะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็จะตามหลังมาอีกทีนึงนะคะ คืนนั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันประมาณตี 3 ครึ่งนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยจัดการข้าวของอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเข้ารถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะ ที่นอนลูกสาวก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เอาคาร์ซีทไปให้น้องนะคะ เนื่องจากว่าให้น้องทดลองนั่งแล้วนะคะ แล้วก็แบบน้องไม่อยากนั่งนะคะ ทุกคนน้องงอแงไม่นั่งเลยนะคะ ก็เลยจะต้องแบบเนี่ยให้น้องนอนแบบนี้นะคะ โดยที่อิงก็คือจะต้องเฝ้าระวังน้องตลอดเวลาเลยค่ะ หลังจากที่เราออกเดินทางกันได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ สามีก็จะแวะเติมน้ำมันนะคะ ทุกคนค่ะมันจะมีจุดพักรถแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะดื่มกาแฟแล้วก็หาขนมกินกันเบาๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ลูกสาวก็คือรู้งานจริงๆนะคะ ทุกคนพอรถเริ่มที่จะจอดปุ๊บนางก็คือขยับตัวตื่นปั๊บเลยค่ะพอเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าร้านสะดวกซื้อไปซื้อกาแฟนะคะ ก็ลงมาเล่นกับน้องนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ดูน้องก็คือรำคาญพ่อๆมากๆเลยค่ะ แล้วใต้ความพ่อๆก็คือยังไม่ยอมแพ้นะคะ ทุกคนค่ะยังจะเล่นกับน้องต่ออีกค่ะ ลูกนี่ก็คือหน้าไม่ไหวแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศในร้านสะดวกซื้อที่นี่กันนะคะ ทุกคนค่ะเป็นจุดพักรถนะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็คือแบบสะอาดสะอ้านจัดเรียงสวยงามมากเลยนะคะน่าหยิบน่าจับมากค่ะพ่ออิงแล้วก็น้องสาวก็จัดกาแฟกันคนละกระป๋องเลยนะคะณตอนนั้นก็คือง่วงมากทุกคนขนมอะไรก็คือมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ทุกคนแต่ส่วนตัวก็คืออิงซื้อครัวซองนะคะ แล้วก็ บริกไส้ชีสกับไส้มันฝรั่งมานะคะ ทุกคนเนี่ยราคาก็คือน่ารักเลยนะคะ ชิ้นละ 25-30 เองค่ะ จากบ้านอิงนะคะ ไปbodrum มูลานะคะ ที่พักของเราก็คือจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะคะ ก็เลยจะต้องแบบว่าเติมพลังกันให้พร้อมเลยค่ะ ระหว่างเดินทางอิงก็คือภาวนาในใจตลอดเลยนะคะ ขอให้ลูกไม่งอแงไม่งอแงค่ะ แต่เราก็เดินทางกันเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ เพราะว่าแวะพักรถบ้างพาน้องออกเดินเล่นบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ กลัวว่าน้องจะไม่ไหวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะยังเล็กมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ แสงยามเช้าก็คือสวยมากทุกคนเนี่ยอิงเห็นแสงแบบนี้ทีไรแล้วรู้สึกว่าสดใสไปด้วยตลอดเลยค่ะ ลูกสาวก็คือ 1 นาที 4 อารมณ์ไม่เกินจริงนะคะ ทุกคนค่ะ ยิ้มบ้างหัวเราะบ้างเบื่อบ้างรำคาญบ้างนะคะ อิงก็นั่งเล่นนั่งปลอบประโลมเขาไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ แต่ของเล่นก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวล่อชั้นดีเลยนะคะ ต้องมีให้เขาตลอดเวลาค่ะ ไม่อย่างนั้นก็คือบ้านแตกมากค่ะ นั่งรถกันไปยาวๆเลยนะคะ ตัดภาพมาดูบรรยากาศข้างทางกันบ้างค่ะ การเดินทางในวันนี้นะคะ บรรยากาศสองข้างทางก็คือเต็มไปด้วยทิวเขารายล้อมแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มองออกไปข้างนอกก็คือสบายใจมากเลยค่ะ คือนั่งรถมองบรรยากาศข้างทางเห็นธรรมชาติสวยๆไม่มีเบื่อเลยนะคะ นั่งรถไปได้สักพักหนึ่งน้องก็ตื่นอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะอิงก็อุ้มน้องขึ้นมานะคะ เผื่อว่าเขาจะหลับต่อนะคะ แต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่หลับค่ะตื่นมาหน้าตาสดใสเลยค่ะ ทุกคนตาแป๋วแล้วคือผมน้องบางมากน้อยมาก ทุกคนค่ะได้พ่อเขามาเต็มๆเลยค่ะ สีผมน้องก็จะออกบลอนๆหน่อยนะคะ เหมือนพ่อเขาเป๊ะเลยค่ะ คลิปนี้อาจจะมีบรรยากาศริมทางเป็นช่วงๆให้เพื่อนๆได้ชมกันบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้ได้ชมความสวยงามธรรมชาติของที่นี่มากๆเลยค่ะ เดินทางกันมาเกือบ 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่จังหวัดมูลาเรียบร้อยแล้วนะคะ มูลาก็คือเป็นจังหวัดนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนบอดรูมก็คือเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดมูลาค่ะ ใครมาเที่ยวตุรกีอยากปักหมุดมาที่นี่ก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูนะคะ แต่สำหรับอิงมาแล้วก็คือชอบมากนะคะ ทุกคนค่ะ ยังไงต้องมีครั้งต่อไปอีกแน่นอนค่ะ หนึ่งสิ่งที่อิงสังเกตเห็นได้ชัดเจนก็คือบ้านที่นี่นะคะ จะเป็นสีขาวแทบทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนหรือไม่ก็เป็นโทนสีอ่อนสีครีมนะคะ ถือเป็นจุดเด่นของเมืองนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากวิกิพีเดียนะคะ เก็บมาให้เพื่อนๆได้อ่านกันค่ะเผื่อใครมีคำถามหรือว่าสงสัยนะคะ ว่าทำไมจะต้องเป็นบ้านอาคารสีขาวค่ะ แล้วอิงก็ถ้าสงสัยอะไรอิงก็จะเข้าไปหาใน Google หาในวิกิพีเดียประมาณนี้ละค่ะ ตอนนี้พ่อๆแวะพักรถอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเบรกให้ลูกสาวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเขาจะงอแงเอานะคะ ตัดภาพมาดูห้องน้ำสาธารณะในร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มเชลกันบ้างค่ะ จะบอกว่าสะอาดมากนะคะ ทุกคนค่ะสะอาดจริง ๆ ค่ะ มีแม่บ้านคอยทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ห้องน้ำมันก็จะเปิดอยู่ในร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มเชลเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คือเดินเข้ามาไม่ซื้อของก็ได้นะ เดินเข้ามาเข้าห้องน้ำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดไปให้เพื่อนๆชมกันค่ะ โถชักโครกของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน อิงชอบที่สุดก็คือตัวโถชักโครกมีพลาสติกรองนั่งแบบนี้นะคะ ทุกคนคือสะอาดจริง ๆ ค่ะ ส่วนเวลาทำธุระเสร็จแล้วนะคะชำระล้างที่นี่นะคะ มันจะไม่มีหัวฉีดเหมือนบ้านเรานะทุกคน แต่มันจะมีตัวเนี้ยเราสามารถเปิดนะคะ แล้วน้ำมันก็จะพุ่งออกมานะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยมันจะเป็นตัวสีเขียวๆทุกคนเห็นไหมคะน้ำมันก็จะพุ่งออกมานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดน้ำค่อนข้างแรงอยู่นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าไม่สะอาดเลยค่ะ อิงเสร็จธุระในห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ ออกมาก็คืออากับหลานสาวกำลังนั่งเล่นกันอยู่ชิลๆเลยค่ะ แล้วลูกสาวก็คือตัวโตจะเท่าอาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนดู
Help me please help me
หลังจากที่เราใช้เวลาในการเดินทางกันมาถึงประมาณ 7 ชั่วโมง 30 นาทีได้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือเดินทางกันมาเรื่อยๆนะไม่ได้เร่งรีบแล้วก็ขับรถเร็วอะไรนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเรามีน้องอะนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนอิงไม่ได้พักอยู่ในตัวบอดรูมนะคะ ที่พักพ่อปู่จองไว้อยู่แถวอักยาลานะคะ ทุกคนค่ะก็จะไกลจากบอดรูมอยู่ประมาณ 20 กิโลได้นะคะ ประมาณ 20-30 นาทีได้ค่ะ
นี่ทุกคนดูนะ แล้วคือฝักอ่อนๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยแก ดู แล้วคือเขาไม่กินกันน่ะ แต่ว่าอิงอ่ะไม่ได้มีอาหารไทยมานะคะ แต่อิงคุยกับแฟนกับน้องสาวแฟนแล้วสามารถเก็บได้นะคะ เดี๋ยวอิงจะเก็บตอนวันที่อิงกลับนะคะทุกคน เยอะมาก แล้วทุกคนดูฝักอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เมื่อกี้แฟนจอดรถไปเอากุญแจห้องพักนะคะ ทุกคนคะยิ่งเห็นกระถินคือแบบสวยมาก ทุกคนนึกอยากกินขนมจีนน้ำยาขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะ ตื่นเต้นขั้นสุดเพราะว่าเมืองที่อิงอยู่คือไม่มีค่ะตัดภาพมาดูตอนนี้นะคะ คือเรากำลังขับรถเข้ามาที่บ้านพักนะคะ ทุกคนคือบ้านแบบเยอะมากหลายหลังมากๆเลยค่ะแล้วก็มีหลายโซนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ นี่บ้านพักของเราอยู่ตรงนี้นะคะ บ้านหนึ่งหลังก็จะมีทั้งหมด4ห้องนะคะ ทุกคนค่ะชั้นบน2ห้องนะคะ ชั้นล่าง2ห้องค่ะ ในห้องพักนะคะ ก็จะมีห้องนอน1ห้อง มีห้องรับแขกนะคะ มีห้องน้ำมีห้องครัวเล็กๆนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็มีระเบียงค่ะ อยู่กันได้ประมาณ4คนนะคะ ตอนนี้พ่อๆกับน้องสาวก็กำลังขนของเข้าบ้านกันค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะ private ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆค่ะ
อันนี้ตัดมาในห้องนะคะ ทุกคน ก็จะมีโซนนี้นะคะ เป็น ครัวเล็กๆนะคะ ทุกคนค่ะ มีตู้เย็นมีอะไรด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ภายในบ้านนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นห้องนอนค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องกลางนะคะ สามารถนอนได้นะคะ เนี่ย โซฟาค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ พาไปดูวิวข้างนอก ทุกคนดูวิวห้อง คือดีแบบดีแบบตะโกนเลยค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นกับข้าวที่แม่ย่าเตรียมมาให้นะคะ มีโดมาข้าวห่อใบองุ่นนะคะ แล้วก็มีโบริกไส้ชีสค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีซูจุกนะคะ ทุกคนมีซอสต่างๆค่ะ เราก็เก็บของเข้าตู้เย็นกันให้เรียบร้อยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ออกกันมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มาซื้อของใช้ต่างๆ เข้าบ้านกันค่ะ หลังจากที่เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ อิงก็มาล้างอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆนะคะ ทางบ้านพักเขามีให้นะคะ พวกแก้วหม้อช้อนจานชามต่างๆนะคะ มีครบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมอาหารเช้าทานกันนะคะ ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงค่ะ อาหารทั้งหมดก็คือแม่ย่าเตรียมมาให้จากบ้านนะคะ ทุกคนค่ะโบริกเราก็เอามาทอดนะคะ ส่วนโดมาข้าวห่อใบองุ่นก็คือเสร็จสำเร็จมาแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมทานค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของพวกเรานะคะ เราก็นอนงีบกันอยู่สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ ทุกคนแล้วก็ลงทะเลกันค่ะ พาลูกสาวไปแตะน้ำทะเลครั้งแรกกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือคนค่อนข้างที่จะเต็มหาดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือคนมาจากต่างจังหวัดกันทั้งนั้นเลยค่ะ คนตุรกีเวลาเจอกันนั่งใกล้กันหรือว่าถ้าเขาเห็นเด็กนะคะ เขาก็จะทักทายกันแบบทักทายกันง่ายมากนะคะ ทุกคนแล้วก็พูดคุยกันถามไถ่กันมาจากไหนอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ ความเท้าลูกสาวนะคะ ทุกคนค่ะสัมผัสหินทะเลครั้งแรกค่ะ นิ้วเท้าก็คือเหมือนพ่อเขาเด๊ะเลยค่ะ หลังจากที่พ่อเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเอาลูกลงไปเล่นน้ำค่ะ ลูกสาวเหยียบน้ำทะเลครั้งแรกในวัย 6 เดือนค่ะทุกคน
Kızım.
พวกเราก็นั่งเล่นอยู่ที่ทะเลกันเกือบค่ำนะคะ ทุกคนค่ะเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมานะคะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไป market กันต่อค่ะ ไปหาอะไรกินมื้อเย็นกันค่ะ คลิปนี้ก็หมดวันแรกของพวกเรานะคะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันประมาณนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะถ่ายมาหลายคลิปเลยค่ะ แต่เดี๋ยวอิงพยายามตัดแล้วก็ลงให้เร็วที่สุดนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย